สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกทุกท่านนะฮะพบกันประจำเช่นเคยนะสลับกันหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่สามนะครับ สาม สามสองสองนะ วันพฤหัสบดีที่สามนะครับ มาดูผลเมื่อวานนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าจุดนี้นะฮะ เข้าหลุดตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มที่น้อยพิเศษก่อนนะครับสองหนึ่งเก้าหนึ่งสามนะครับ สองหนึ่งเก้าหนึ่งสามนะ หนึ่งสามอยู่ตรงนี้นะครับ สองหนึ่งเก้าหนึ่งสาม สามเก้าศูนย์เจ็ดแปดน้อยปกตินะก็ได้เจ็ดแปด ตรงนี้ไปนะครับ เจ็ดแปด เก้าศูนย์นะ แล้วก็ วี พี ห้าหนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะฮะ รัฐบาลลาวออกแล้วนะห้าสี่แปด ห้าสี่แปดเก้าห้านะครับ ลาวนะครับ ห้าสี่แปดเก้าห้า จุดนี้อีกแล้วนะครับ เก้าห้านะฮะ สี่แปดเก้าห้า เข้าหนึ่งอันนี้หลุดนะครับอันนี้เข้าหนึ่ง อันนี้ก็เข้าหนึ่งนะครับ เข้าอย่างละหนึ่งนะ ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับตัวนี้วิ่งรูดเจ็ดรูดตัวเดียวนะนะครับ เดี๋ยวมาดูของวันนี้นะครับ สามเก้าศูนย์เจ็ดแปด แปดศูนย์ อันนี้หนึ่ง หนึ่งสอง วันนี้เลขเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด หกแปดห้า หนึ่งสามศูนย์ สี่เจ็ดสี่ ไปดูเลขเก้ากันหน่อยนะฮะ สีน้ำเงินครับเริ่มเข้าละ เป็นเลข เลขสองนะครับ เลขเก้าก็คือ สองสามหกแปดศูนย์นะ หาในกรอบนะครับ แปดศูนย์ หนึ่งสอง สามหก แปดหนึ่ง แปดสามแปดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์หก สองหนึ่ง สองสามแล้วก็ สองหกนะครับ วิ่งรูดวันนี้ แปดศูนย์แล้วก็สองนะครับ มาดูตัวเน้นกันหน่อยนะฮะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์นะ เน้นไปทางเลขศูนย์นะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับเลขห้ามีหนึ่งสอง เลขแปดหนึ่ง สองสาม เลขหกหนึ่ง สอง เลขศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เลขสามหนึ่ง สองตัวเลขหนึ่งหนึ่งสองสาม เลขสี่หนึ่งสองสาม เลขเจ็ดหนึ่งสอง นะครับก็จะเป็นเลขศูนย์เหมือนเดิมนะฮะ ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มี แปดมีศูนย์มีสองนะครับ ศูนย์แปด แปดศูนย์ตรงนี้นะครับ ก็มีศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดตัวเดียวนะครับ หกแปดศูนย์ นะอันนี้ได้นะสามตัวตรงนี้ได้นะครับ มาบ่อยเหมือนกันนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ ฝากแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับฝากโชคฝากลาภไปดูด้วยด้วยกันนะฮะ มาย้อนดูจุดนี้บ้างนะ หนึ่งสองนะเข้ามาสองวันแล้วนะครับ ตรงนี้ เข้ามาหนึ่ง เข้ามาสองอ่ะวันที่สองแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่สามนะก็จะเกิดจะเข้านะครับ ก็มีโอกาสนะนะครับ โอเคสวัสดีครับ